พาหลานมาเล่น
พูดเห็นสายจังวะ
ใส่สายลุงคุณบ่ โอ้งามงามไปไปไป ไปเก็บไปเก็บมันนั่นย้ำยาเถ่าไป พาหลานมาเล่นไปลูกไปไปย่างย่างย่าง ย่างไปเก็บเอาพุ่นเอาบักแตงโมเอาบักบวบน้ำยาเด้อ พาหลานหน่อยมาเก็บบักม่วง อยู่นะพี่น้อง นี่นะครับ ไร่นาสวนผสม เอาปิดเอาบักม่วงลูกปิดเอาบักม่วงไปบ่ม ปิดบักม่วงไปบ่ม เอามาหายา บักม่วงพอปิดแล้วบ่นี่สุกแล้วบ่เอาแก้มแดงแล้ว
ลงมาเอาหยัง
มาเล่นยาว่าเอาบักกันเอาหยังก็เอาบักบวบ บักบวบไปลวก
ลวกแม่งหยังลวกมื้อเช้า
เอา
เก็บบ่ได้
เอาเจ็บบ่ได้สัมบ่มันแก่แล้วบ่แม่นี่
เราอยากจะกินเอาไปกินโลด
บักม่วง
ยาสายลุง
บักม่วงใหญ่โอ้มันแก่แล้วตัวนี้เอาปิดเอาปิดเอาลูกเออนี่ได้นึงแล้ว
สายลุงยานั่นอยู่ทั้งฝา ยาสีเด้
ยา
บอกโม่
เอาบักเตียงโมยาก็ได้กินแล้ว มันสุกแล้วบ่แม่
จังว่ามันสิสุกบ่ไปพากินน้ำกัน หีก็เน่าหีก็เน่า
ไป ถือไปเอาปิดเอาอีกลูกปิดเอาอีกบักม่วงเขาไปหาคุณสาป่า
ถือดิน่ะ
เอาวางไว้สักก่อน เดี๋ยวปู มึงหน่วยไหนมันสุกหน่วยนี่มันแก่แล้วนี่
นั่น
ปิดไปบ่มแล้วหน่วยนี่ก็บ่มได้
ดูนี่
สิไปบ่มันหยังเขาว่ากินสมเอาไปกินสม
แล้วนี่
มันเหนียวบ่เอาสิมัน
อย่าปิดอย่าปิด
อย่าปิดอย่าปิดลูก สิกินสมยังไงเอาไปบ่มให้มันสุกเนี่ย
บ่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 ได้ก็กินบ่ได้
มันเป็นหยัง
เดี๋ยวไปกินสมตัวไปกินลง
นี่เดี๋ยวหน่วยหนึ่งโอ้พี่น้องบ่มบ่ม่วงเนี่ยล่ะ มึงนะนี่แต่หน่วยใหญ่ๆบ่ได้มาเบิ่งจักเที่ย
จ้า
เอาหน่วยนี่มันก็หัวเหลืองแล้วดิล่ะแม่
ยัง
มันบ่ได้แก่เนาะ
ถ้ากินสมเท่านั้นนั่น
ไปลูกไปพุ่นพุ่นไปปีดเอาหน่วยพุ่น ไม่กินสมดอกปิดไปบ่มกินฮะเหยียบน้ำ น้ำดินี่มันบ่ใส่รองเท้ามาหลานหน่อย
วานสูสิมาเอาให้ตู้
บ่สิไปเอาบักบัวไปลวก นี่หน่วยหนึ่งพี่น้องสุกแล้ว สุกแล้ว
หน่อยหน่อย หน่อยหน่อย
ไปพุ่นพุ่น ไอ้บันมา ไปแล้วพุ่นหลานหน่อยย่างไป โอ้สังวาแต่คือวางสั้น สิลงไปพุ่นบอกว่าตกสางปูเก่าบ่ได้แล้วน้ำเลิกปลาพุ่น ปูเอาบ่ได้เด้สองคนน่ะ สะพานพุ่น
ไปพูด
สิไปจังไหนมันมีแต่หญ้านี่ลูกไปลงทางพุ่นบ่
ทั้งที่
ไป นี่ล่ะอีเขาอีขวัญยางนี่ดีนะขวัญปู น้ำ บันได หญ้าก็บ่ได้ถางเทียพาหลานน้อยมาสองตัว
ไปมือไอ้
จับดีๆลูกจับอันนั้นดีๆ ค่อยๆย่างนะมันสิตกปองเด้อ ค่อยๆไปค่อยๆไป ตกลงปองแล้วปูเอาบ่ได้เด้อ พาหลานน้อยมาเล่นพี่น้อง ย่าง บรรยากาศจับดีๆลูกจับดีๆมันสิตกปอง ค่อยๆลงเบิ่ง สะพานอยู่นะนี่สาปลาครับสาเลี้ยงปลาปล่อยปลาไว้ถ้าเบิ่ง ใส่ละหัวอาหารอยู่ใส่ละลูก
หัวอาหารไม่ได้เอามา
บ่ได้เอามา
มืออื่นต้องเอามา
บ่
แม่น
หลานน้อย สองคนมาเล่นท่งบรรยากาศฮะ
มืออื่นปูมาได้ยี่หล่ะเดี๋ยวมาใหม่ดี
โอ้สิมาจังไดปู่สิไปขายของ
อ้าว
หุ่นย่างไป หุ่นน่ะปลาพี่น้องปลาลอยเต็มอยู่บ่มีหัวอาหารให้มันกิน ฮะ มันสิตกย่างดี
เรือจมปู
เรือจม เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อไปลูกไปย่างขาน้องนั่นน่ะ มันสิตกสาง สิตกสะพาน เอาค่อยๆไป ไปย่างค่อยๆย่าง เบิ่งมันสิตกเด้อย่าจะย่างซ้ำหาวหลายย่างดีๆ เออเอาดีๆเอาดีๆ หลานน้อยพาหลานน้อยมาเล่นเถียงนาหน่อย หลานน้อยอย่าจะนั่นเดี๋ยวตกลงไปเว้ยอย่าจะเฮ็ดจังซั่น มันปลอมไงมันสิตก ตกลงไปแล้วปูเอาบ่ได้เด้นี่
แล้วขึ้นไปได้อยู่ที่ดินนั่น
บ่ได้บ่ได้ไปไปขึ้นไปบ้านไป
ขึ้นไป
ไปลูกไปปอไปทางพี่ไปทางพี่ตัดขึ้นไปหายาพี่ หายาเถ่าอย่าไปพ่นมันหก สิบ่เอาจังไหนไปเอาบ่ทางพ่นไป
เอ้ย
บ่ต้องไปทางเก่าขึ้นทางใหม่
บ่หูเรื่องเลยว่ะ
ว้าไปลูกไป จากดีๆมันสิตกเด้อตกปองเด้อ โอ้ถ่าน้องซะก่อนขวน
ไปไงเด้อ
ไป งาที่ปัก บรรยากาศพี่น้อง สวน บรรยากาศที่สวยงาม ฮะ บอนเนี่ยเออไม้ทั้งกันนะครับ ที่นะพื้นที่2 ไร่ เฮ็ดได้เบิดปลูกผักปลูกหยังกินบักม่วง โอ้ดู ไปไปไป เถียงนาห้องน้ำก็มีพี่น้อง
มันน้อยพอ มือนี่มันกินมาได้ เริ่มจัง น
ไป
มา
ไปมาอย่าไปเล่นเฟืองงูติดกัดดิเนี่ยหามันมีงูน่ะมา
มา
ไปกลับบ้านเลยเด้อ <coughs> กลับทางพี่เฮา กลับไปขึ้นรถสวนบักพริกยา บักพริกยาปลูกน้ำคูเต็มไปเลยไปลูกไป พุ่นบักเลียนฟ้ากะหลายพี่น้องปลูกหยังกะงาม แบบสวยงามแบบสวยงาม ยังมาเลี้ยงพระหลานหน่อยมาเล่น บรรยากาศ ธรรมชาติ สวยงาม ฮะ
ที่สายลงดิบะ
โอ้พุ่นพระอาทิตย์แบบงาม คำๆไป บักเลียนฟ้ากำลังเป็นดอกพี่น้องเจ้าน้อยก็ได้กินกำลังเป็นดอก <coughs> ดินฟ้ากำลังเป็นดอกพี่น้อง แบบงามนี่ดอกดินฟ้า
เขาถาปูกัน
บรรยากาศ ไปลูกไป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  เอา กระโพดกระโพด ดื้อคักนี่หลานข่อยพี่น้องเนี่ยสองคนเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ ดื้อเป็นดื้อเฮิ่นเฮิ่นเฮิ่นคักแท้เด้อเฮิ่น เออ มันติดตกทางผลทางลุมกับแม่นาได้อพี่น้องทางพุ่นน่ะเพิ่น ย่างไปย่างไประวังเหยียบน้ำเด้อต้องเท่าว่าใส่น่ะ ไปไปไป สิมาอุ้มให้แน่จังได้ย่างไปผู้สิอุ้มได้แต่บอกก็เบิ่งเจ้าของนะ
เดี๋ยวลาถือโทรศัพท์ให้เดี๋ยวลาถือ
บ่ย่างไปบ่ถือหรอก
ลาถือโทรศัพท์ให้
บ่ถือบ่ถือ
ลาถือ
ผู้สิปิดแล้วไปย่างเอา เงินน่ะเงิน เอาเต้นมันกันนะเต้นให้ผู้บังเอาเต้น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 โอ้คือคักคือเนี่ยแต่ว่าพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เออ
แต่กมึงเนี่ย
เดี๋ยวครับ เอาปูบ่ทันได้เปิดอยู่ เดี๋ยวปูลงเดี๋ยวปูสิเฮ็ดให้เบิ่งไปเมื่อพี่น้อง เมื่
ขอเบิ่งรูปเนี่ย
อ